นี่พี่โป้กดไลฟ์ด้วยนะคะใน YouTube เพราะว่าพี่โป้มีเป้าหมายแล้วว่า YouTube พี่โป้จะต้องมีคน sub ครบ3 ล้านภายในสิ้นเดือน
โอ้โหตอนนี้มีเท่าไหร่แล้ว
64ต้องครบไม่ได้ จะบอกว่าจะถึงไหม
ก็ต้องใจ
ต้องอะไรนะ
ต้องใจ
โปรโมทใน YouTube เลยเหรอ เขาใช้เงินกันเยอะไหม
มีแค่แบบว่า
กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ อ่ะเด็กๆโลก I am ready I am ready and gentleman ค่ะ How do you do นะ <laughs> ที่รักค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน เรายังไม่ได้สวัสดีกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ พี่โจโฉอะไรนะ เป็นบ้า แล้วไม่โจโฉไม่เรียนรอดอ ฮะ ทำไมไม่เรียนรอดอ
ไม่รอเพราะว่าร่างกาย
เหมือนฉันเลย เขาให้ฉันไปดึงข้อ ฉันเลยบอกว่าได้ ดึงข้อได้นะครับอ่ะเด็กๆขาข้อ เรียกว่าร่างกายไม่แข็งแรงค่ะโอ้โห ร่างกายอ่อนปวกเปียกมึงไม่ใช่ใช้สำหรับคำนี้ค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย จะโดนไฟช็อตไหมเอาแค่นี้แล้วกัน เด็กโลกลองมาดูข้อ19ต่อนะของปี5ปี65นะมาดูข้อ19ต่อนะฮะ จำไฟล์ตัวเองได้อยู่ไหมเนี่ย จำได้อยู่นะไปนะ อ่ะเขาบอกว่าจากการศึกษานะฮะปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้น2ชนิดนะ A แล้วก็ B อยู่ในรูปของสารละลายที่25องศาเซลเซียส เกิดผลิตภัณฑ์เป็น C cat แล้วก็ D dog โดยมีข้อสังเกตต่างๆดังต่อไปนี้ A ทำให้เกิดปฏิกิริยาเป็น 3B เอ้ยเขาบอกว่า A ทำปฏิกิริยากับ 3B ได้เกิดเป็น X และเมื่อตรวจวัด X พบว่ามีปริมาณน้อยมากแล้ว X สลายตัวอย่างรวดเร็ว เด็กๆลูกขีดเส้นใต้เลย X สลายตัวแบบรวดเร็ว รู้เลยว่า X เกิดไปเป็นสารอื่นแบบ fast แน่นอนถูกไหมเกิดแบบเร็วเลยนะฮะแบบเร็วเลยอันนี้เกิดแบบ fast เลยถูกไหมเกิดแบบเร็วแสดงว่าถ้าเทียบกับขั้นตอนแรกขั้นตอนแรกต้องเกิดช้านะขั้นตอนแรกเกิดช้าแล้วเขาก็ไปดูว่าเขาบอกว่า x เนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็น C cat แล้วก็เปลี่ยนไปเป็น D dog อ๋อ A บวก B ได้ X แล้ว X เนี่ย เปลี่ยนไปเป็น C cat X เปลี่ยนไปเป็น D dog แบบนี้ และทั้งสองอันเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนทั้งคู่ อุ๊ย มันเริ่มต้นจาก x เหมือนกันแสดงว่า x ของมันต้องอยู่ในตำแหน่งเดียวกันที่รัก เริ่มต้นจาก x เหมือนกันแสดงว่า x ของมันต้องอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน แล้ว C cat อ่ะมันดูดความร้อน 5 กิโลจูล D dog มันดูดความร้อน 20 กิโลจูล ที่รัก สมมติถ้าที่รักดูดีๆนะ อันนี้เป็นกราฟ สมมติถ้าพี่โป้บอกว่าจุดเนี้ยคือ x นะ จุดนี้คือ x x เปลี่ยนไปเป็น C ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้เป็น C cat แสดงว่าระยะตรงเนี้ยแค่5จริงปะระยะนี้แค่5อ้าว งั้นจบเลยเด็กๆ D dog D dog เป็น20แสดงว่าปลายของ D dog เด็กๆปลายของ D dog อ่ะ ปลายของ D dog เมื่อเทียบกับ C cat อ่ะ อยู่สูงหรืออยู่ต่ำกว่า สูงกว่าเก่งมาก แต่เราไม่รู้เลยนะฮะ แต่เราไม่รู้ว่า อ้าวพี่โป้ EC cat เนี่ยกับ D dog เนี่ย เราไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะสูงตัวไหนมันจะต่ำนึกภาพไหมหมายถึงว่าเรายังไม่ได้ดูข้อมูลว่าตัวไหนมันจะอยู่สูงอยู่ต่ำ E สีเขียวเนี่ย อาจจะมาอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าปลายมันต้องอยู่สูงกว่า แค่นี้ พี่โป้ยังไม่ดูนะ พี่โป้ดูแค่ว่า D dog จะต้องอยู่สูงกว่า C cat keyword แค่นี้ อ่ะ check point เช็คแรกค่ะเด็กๆ D dog สูงกว่า C cat จริงไหม จริง C cat สูงกว่า D dog ผิดยัง ผิดแล้ว D dog สูงกว่า C cat จริง C cat สูงกว่า D dog ไม่จริง D dog สูงกว่า C cat จริง ทันไหมทันนะ แสดงว่าข้อนี้เหลือข้อถูกอยู่1 3แล้วก็5ใช่ไหม1 3แล้วก็5ที่รัก พี่ปิโป้พาดูต่อ พี่โป้แล้วเนี่ยมันต่างกันตรงเนี้ยค่ะพี่โป้เห็นเปล่า มันต่างกันตรงนี้ D dog กับ C cat อันเนี้ย D dog เกิดช้า เอ้ยอันนี้ D dog เกิดเร็ว ปีง่าย C cat เกิดช้า อันเนี้ย C cat เกิดช้า D dog เกิดเร็ว เห็นปะดูความต่าง ความสูงภูเขาของ D dog C cat ไม่เหมือนกันเนี่ย เห็นปะไม่เหมือนกัน แล้วหนูจะรู้ได้ยังไงว่า D dog กับ C cat ตัวไหนมันเกิดเร็วเกิดช้า อ่ะ มาดูข้อมูล เด็กๆเห็น D dog กับ C cat ไหม D dog กับ C cat เริ่มต้นที่ 0 ผ่านไป 10 วินาที C cat เป็น 0.2 D dog เป็น 0.07 ผ่านไป 20 C cat เป็น 0.04 D dog เป็น 0.13 ตอบพี่โป้ได้ยังตัวไหน fast D dog D dog ต้องเกิดเร็วครับ แสดงว่า D dog ต้อง เตี้ยกว่า ใช่ไหม D dog EA ต้องเตี้ยกว่า EA ของ D dog ต้องอยู่ต่ำกว่างี้ ข้อนี้ถูก ข้อนี้ถูก ตรงนี้ผิด เหลือ2 choice ค่ะ ไม่ตอบข้อ1ก็ตอบข้อ2ข้อสอบจริง ลองดูเลย เด็กๆจะตอบข้อ1หรือตอบข้อ2พี่โป้ช่วยแล้ว เฮ้ยตอบข้อ1หรือตอบข้อ3 <laughs> มีตอบ3มีตอบ1มี3ทำไม3อ่ะ <laughs> ถามอย่างนี้แสดงว่า นี่ไง x มันสลายตัวแบบเร็ว ถ้า x แบบเร็วนะเขาบอกว่าเนี่ย x สลายตัวแบบเร็ว ตัวเนี้ยต้องเกิดแบบ fast อ๋อ ถ้าตัวนี้เป็นแบบที่3เหมือนที่หนูบอกอะตัวนี้ fast กว่านะ ใช่ไหมตัวนี้ภูเขามันเตี้ยมันเร็วกว่านะถูกไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ1ค่ะ ค่อยๆดูไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ ผิดกันได้ อุ้ยมีคนดูไลฟ์เราด้วยอ่ะ ไลฟ์สดใน YouTube อ่ะ2 คน จะดังไหมเนี่ย คนในห้อง สวัสดีค่ะนี่ใครดูอยู่คะเนี่ย เผยตัวมาสิ ใครดูอยู่ใครดูไลฟ์อยู่ เผยตัวมาสิคะ ข้อนี้ง่ายนะลูกถ้าเด็กๆทำไม่ได้ข้อนี้พี่โป้ขอลาบวชค่ะ โทรนัดหลวงพ่ออุปสมบทได้เลย <laughs> โทรนัดหลวงพ่ออุปสมบทได้เลย ข้อนี้เด็กๆจำได้ไหมสมการไปบวกค่า k ไป คูณสมการไปลบค่า k ไป หารกับสมการกับเศษเป็นส่วนเอาเลขอะไรคูณเอาเลขนั้นไป ยกกำลังพี่โป้แอบทวนให้นิดๆ มันเป็นสมการมันเป็นการ operate สมการกับค่า k ถ้าเด็กๆเอาสมการไปบวกเช่นเอาสมการที่หนึ่ง บวกด้วย สมการที่สอง สมการไปบวกค่า k ไปคูณมันก็จะกลายเป็น k 1คูณกับ k 2ถ้าเอาสมการไปลบ สมการที่หนึ่งลบสมการที่สอง มันจะเอาค่า k ไปหารเอา k 1หาร k 2ถ้ามันกลับสมการกับค่า k เป็นเศษส่วนนะฮะ เอาเลขอะไรคูณนะฮะเอาเลขอะไรคูณเช่นสมการที่หนึ่ง เช่นสมการที่หนึ่ง คูณสามเด็กๆก็จะได้เป็น k 1ทั้งหมดยกกำลัง สามแบบนี้ กับสมการกับเศษส่วนนะเด็กๆกับสมการกับเศษส่วนเผื่อไม่รู้ กับสมการ กับเศษส่วน อุ๊ยคนดู YouTube ตอนนี้ ลดเหลือหนึ่งแล้ว <laughs> เห็นไหม เห็นนะ ไปต่อที่รักแอบดูตัวนี้ให้พี่ปีโป้ จงหาค่าคงที่สมดุลของตัวนี้เด็กๆลูกดู choice พี่โป้ตัดทิ้งก่อนได้สองข้อ choice ข้อไหนผิดแน่นอน ข้อ5ผิด ข้อ5มีสิทธิ์เอาค่า k มาบวกลบงี้ไหมไม่มีสิทธิ์เลย ข้อไหนผิดอีก ข้อ4ตัวเลขห้ามเอามาคูณตัวเลขมีสิทธิ์แค่เอาไป ยกกำลัง อุ๊ย อุ๊ยใครว่ามันเสียงดังจัง <laughs> ไม่ใช่อุ๊ยอะไรอุ๊ยใครวะ เราต้องการ A A อยู่นี่ A อยู่นี่ A อยู่นี่ เราต้องการ C cat อยู่นี่ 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 เดี๋ยวเป็นอะไรคะ พี่โบเป็นอะไรพี่โบเป็นอะไร เด็กๆดูนี่เห็นแล้วขนลุกเลยค่ะ B boy กับ B boy มันต้องตัดกัน D dog กับ D dog ต้องตัดกันแต่พี่โบถาม D dog มันเท่ากันหรือยังเนี่ย ไม่เท่าเด็กๆต้องทำให้6 D dog มันกลายเป็น2 D dog ให้ได้ใช่ไหมต้องทำ6 D dog เป็น2 D dog ให้ได้พี่โป้รู้ว่ามันต้องไม่คูณ3แล้วเพราะมันไม่มีตัวไหนยกกำลัง3เลยแสดงว่าตัวนี้ต้องคูณด้วยเศษ1ส่วนอะไรโลก คูณด้วยเศษ1ส่วน3เพราะฉะนั้น y ต้องยกกำลังเศษ1ส่วน3ค่ะ ไม่ตอบข้อ1ก็ตอบข้อ2ค่ะ ขอคำตอบค่ะ ไม่ตอบข้อหนึ่งก็ตอบข้อ สองค่ะ คิดดีๆก่อนเลยสองช้อยเอง <laughs> ดูเผินๆก็รู้แล้วลองดู พี่โป้รู้ว่า x เป็นตัวตั้งแน่นอนคิดภาพตามอ๋อโอ้ย thank you มองไม่เห็น พี่โป้รู้ว่า x เป็นตัวตั้งแน่นอนเดี๋ยวดูนี่ 2c ถูกไหม นี่ 3c ย้ายขึ้นมาบวกตัวนี้อ๋อ x ตัวเนี้ย สมการที่หนึ่งต้องลบด้วยสมการที่สามแน่นอน อ๋อมันเอาสมการที่หนึ่ง ลบสมการที่สาม หนึ่งลบสามเด็กๆและมันเอามาบวกสมการที่สองแต่สมการที่สองเราดันคูณเศษ1/3อยู่ เพราะฉะนั้นมันก็เอาถ้าเอาสมการมาบวกค่า k ไปคูณนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น x คูณ y กำลัง1/3แล้วก็หารด้วย z หิวเลยอ่ะกินอะไรกันอ่ะ หิวเลยอ่ะ อะไรละ เริ่มเลยสั่งข้าวเซเว่นกินวันนี้ เด็กๆใส่ชุดรอดอแล้วรู้สึกแบบเหมือนตัวเองเป็นทหารเลยไหม เป็นผู้ชายในเครื่องแบบเลยอ่ะเรารู้สึกแบบ อยากเป็นทหารเลยไหม ฉันเคยอยากเป็นทหารอยู่ช่วงหนึ่งนะตอนที่ม.3 อ่ะ เขาฮิตสอบในร้อยกันอ่ะ พี่ก็ไปสอบ ไปสอบ ก็เรียนโอเคอ่ะก็เลยสอบติดนะเนาะแต่เป็นกระเทย เราคิดอยู่เอ้ยจะไปดีไหมจะไปเรียนดีไหมอะไรเงี้ยแต่พี่ก็เรียนพิเศษคาเด็ตกับเพื่อนนะเพราะเพื่อนก็เป็นผู้ชายกันหมดนะเนาะก็เรียนคาเด็ตปาจีนตลกมากสอบติดเยอะมากเพื่อนๆก็สอบติดก็เลยสอบติดกับเขาเพื่อนก็เลยเข้าไปเรียน ไปด้วย กลุ่มฉันเข้าไป4คน ออกมา2พี่กับเพื่อนออกมา คนนั้นตอนนี้คือแต่งหญิงไปแล้ว แต่งหญิงไปแล้ว เหลือพี่นี่แหละนะคะถ้าโรงเรียนเบญจมาอนุญาตให้แต่งหญิงเมื่อไหร่เริ่มเลยนะคะ <laughs> ล้อเล่นนะฮะล้อเล่นอ่ะเด็กๆลูกข้อ21ข้อ21พี่โป้ชอบนะพี่โป้มองว่าเหมือน จะยากแล้วก็เหมือนจะง่ายแต่จริงมันไม่ง่ายนะพี่โป้จะบอกให้ข้อเนี้ยไม่ง่ายจริง ลองดูพี่โป้ให้เวลา1 นาทีครึ่งเริ่มเลย เด็กๆมีเพื่อนมาคอมเมนต์ว่าที่เขียนไม่ขึ้นจอเลยครับใน YouTube กูไลฟ์จริงปะเนี่ย มีคนดูใน YouTube แล้วบอกว่าที่เขียนไม่ขึ้นจอเลยครับ นั่นน่ะสิเด็กๆ หรือว่าเราต้องหยุด recording ก่อน อาจจะใช่นะ เรายกเลิก